สวัสดีครับขอต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องของครูณัฏฐ์ Channel นะครับซึ่งเป็นช่องที่พยากรณ์ดวงชะตานะครับด้วยไพ่ยิปซี พร้อมด้วยครับเคล็ดลับดีๆครับสำหรับการปรับ เปลี่ยนเสริมและแก้ไขดวงชะตาครับแบบทำง่ายๆทำได้ด้วยตัวท่านเองเลยนะครับและในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปนะครับดวงชะตานะครับของคนที่เกิดในราศีกรกฎ ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ถ้าใครยังไม่รู้ว่า ราศีกรกฎคือวันไหนเมื่อไหร่ หรือตัวเราอยู่ในราศีกรกฎหรือไม่นะอันนี้ ในราศีกรกฎนะครับก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 22 มิถุนาครับจนถึง 22 ครับกรกฎาคม ในช่วงเวลาตรงนี้นะก็จะอยู่ในช่วงของราศีกรกฎถ้าใครที่อยู่ ในวันเกิดระหว่างช่วงเวลาตรงนี้นะครับนั่นคือราศีกรกฎนะเดี๋ยวนี้นะครับเราก็จะมาดูดวงกันนะมาพยากรณ์ดวงชะตากันครับว่าดวงชะตา นะครับในเดือนกุมภาพันธ์ของคนที่เกิดในราศีกรกฎเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวครูณัฏฐ์ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับของคนที่เกิดในราศีกรกฎนะครับ ในการสลับไพ่นะครับแล้วก็เลือกไพ่นะครับเราจะนะครับคุยกันนะครับซึ่งคุณจะพยากรณ์จะบอกกล่าวครับใน4หัวข้อครับการงานครับ การเงินนะครับสุขภาพครับแล้วก็ความรัก เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่า ชาวราศีกรกฎครับจะมีเกณฑ์ดวงชะตาครับเป็นอย่างไรบ้าง ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับใน4หัวข้อ นะครับเดี๋ยวครูณัฏฐ์เป็นตัวแทนนะครับในการเลือกไพ่แล้วก็ สลับไพ่เลือกไพ่นะครับได้แล้วนะครับเดี๋ยวนะครับเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างครับของชาวราศีกรกฎในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับครูณัฏฐ์เริ่มจากเรื่องของการงานก่อน นะครับการงานนะครับของคนที่เกิดในราศีกรกฎช่วงนี้แต่ว่ายังมีเกณฑ์เรื่องต้องกุ้มใจอยู่นะครับมีเรื่องความทุกข์ใจความกุ้มใจความไม่สบายใจแล้วก็มีความเครียดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการงานอยู่นะครับ ไม่รู้ว่า มีปัญหาหรือว่าต้อง ถูกกดดันมาแบกรับภาระมาหรือว่าท่านใดกำลังรองานกำลังหางานอยู่หรือเปล่านะครับเพราะดูแล้วยังมีความเครียดอยู่เยอะทีเดียวนะครับแต่ว่าจะโดดเด่นนะครับกับสำหรับ ชาวราศีกรกฎครับที่นะครับทำงาน ที่ต้องเกี่ยวข้องกับคำพูด หรืองานที่ได้ค่าคอมมิชชั่น อันนี้ถือว่าเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีความโดดเด่นเป็นอย่างมาก นะครับส่วนในเรื่องของ งานด้านอื่นๆนะยังดีอยู่แล้วกันนะครับแต่เพียงว่าอาจจะมีความเครียดสะสมอยู่แต่ว่าท่านใดที่กำลัง หางานอยู่มองหางานอยู่นะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีแล้วกันได้รับการติดต่อมาถ้าท่านใดที่ไปสมัครงานทิ้งไว้รองานอยู่นะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะความเครียดอาจจะหมดไปแล้ว นะครับเพราะได้การติดต่อเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามาหรือแม้กระทั่งมี ใครบางคนนะมาชักชวนก็ได้ ชักชวนไปทำงาน โอเคนะครับแต่ว่า ภาพรวมยังดีอยู่นะครับแค่มีเรื่องของความเครียดมากเท่านั้นเองนะครับกับราศีกรกฎนะกับเรื่องของการงานนะครับคราวนี้มาดูการเงินบ้างนะ การเงินครับจะเป็นยังไงบ้างครับกับ ราศีกรกฎแต่ว่านะครับการเงินยังเป็นดวงชะตาที่ยังใช้จ่ายเงินอยู่เยอะทีเดียวนะครับยังมีการใช้จ่ายแบบเข้าซ้ายจ่ายขวาอยู่เข้ามาแล้วก็จ่ายออกไปแต่เพียงแต่ว่าข้อดีคือเงินยังไม่ขาดมือ นะครับเงินยังไม่ขาดมือนะครับเข้าซ้ายจ่ายขวาแต่เพียงแต่ว่าอาจจะต้องพึ่ง <laughs> นิดนึงอาจจะการเป็นการรับ จำนำก็ได้แม้การเป็นการกู้การยืมก็ได้ นะครับก็จะทำให้ ผ่านพ้นกับปัญหาที่ชาวราศีกรกฎกำลังเจออยู่ในช่วงนี้ไปได้ นะครับแต่ผมเชื่อว่ายังไงแล้วก็ยังมีทางออกกับเรื่องของการเงิน นะครับที่มีโอกาสดีๆกับเรื่องของการเงินเช่นเดียวกัน นะครับคราวนี้การงานการเงินแล้วมาดูสุขภาพกันบ้างครับสุขภาพของชาวราศีกรกฎ ถ้าเป็นด้านสุขภาพนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่านะครับอาจจะพ่วงมาจากการงานเลยต้องระวังของความเครียดนะครับความเครียดนอนไม่หลับ นะครับแล้วก็เรื่องก็จะตามมาด้วยอาการแหละปวดหัวเวียนหัวมึนงงแล้วก็สายตาด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ยังต้องตอบว่ายังต้องเป็น สิ่งที่ควรระวังอยู่สำหรับชาวราศีก็คือความเครียดนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งคิดมากครับทุกอย่างแก้ไขได้นะคราวนี้ ครับความรักกันบ้าง มาดูซิว่าความรักของหนุ่มสาวนะครับชาวกรกฎเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าหนุ่มสาวชาวกรกฎถ้ายังโสดอยู่นะครับถ้ายังโสดอยู่ตอนนี้ถ้าไปรักใครชอบใครอยู่ยังต้องบอกว่ายังต้องใช้ความสามารถยังต้องใช้ความอดทนต้องตื้อหน่อยนะครับต้องตื้อต้องคอยตามหน่อยนะครับถึงจะเห็นผลนะครับแต่เพียงว่าถ้านะครับถ้าท่านใด ที่ มีแฟนแล้วมีคู่แล้วมีครอบครัวแล้วนะแต่ว่า ช่วงนี้ก็ยังถือว่ายังดีอยู่นะครับแต่เพียงแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของ อะไร ต้องอะไร ต้องอดทนกันนิดนึงนะครับอาจจะมีคำพูดคำจาที่มันอาจจะดูแบบ ไม่ถูกหูสักเท่าไหร่นักนะก็จะเป็นเรื่องแบบนี้อยู่นะครับก็ยังต้องระวังแต่ภาพรวมตอบว่ายังดีอยู่กับความรัก นะครับอันนี้ก็เป็นดวงชะตานะครับของชาวราศีกรกฎ นะครับยังไงก็คุณนั้นก็ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์คนนั้นด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับในการทำคลิปดีๆมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ